ว
มาปัญหาประชาชนรู้
หันมาพูดสิครับ สวัสดีครับ
คือ น้ำ ลมไฟ
ผมชื่อ
ที่
ผมชื่ออะไรครับ
แบ่ง ของประเทศ
ผมชื่อน้องฟิวเจอร์ไหม ต้องแนะนำท่านผู้ชมก่อนสิครับ
หลายมิติที่
แนะนำท่านผู้ชมไหม
ประ
มาด้านนี้ มาด้านนี้
นี้
ไว้
เข้าใจ
มันพังหมดเลย มาทำตรงนี้ มาทำตรงนี้
ดังนั้นสมาชิกผู้แทนที่
น้องฟิวเจอร์ซ่อมคอมครับวันนี้ หันมา หันมาหน้ากล้องหน่อยเร็ว มาหาท่านผู้ชมก่อน
เป็นรัฐมนตรี
หันมาท่านผู้ชมก่อนครับ ท่านผู้ชมก่อน ทำไมทำหน้า ทำหน้า ทำตานั้น ทำตาสลอใส่ท่านผู้ชมก่อนแล้ว มา ทำตาสลอก่อน
คือการประมวลผลภาพรวมของประเทศ โปร่งใสของ ส่วน และทุกมิติ
ซ่อมได้ยัง
สังคม
ซ่อมได้ยัง เออ ซ่อมเสร็จแล้วก็มาเจาะกระดาษต่อ นี่ มาทำเป็นรูหน่อย
ที่แก่ใจแล้วในกฎหมายประเทศ กลางให้สอดคล้องได้เพียงในประเทศ ทั่วทั้งประเทศก็จะ เป็น ฉะนั้นในโลกแบบ KAYU STAR แต่ ที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ ประชาชน คือความต้องการของประชาชน